ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ ผมอั้ม ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวชุดติดตั้งพวงมาลัย Power TFR ชุดแท้เลยนะครับ TFR แปดเจ็ด เก้าสิบ TFR สองพันห้าร้อย Turbo ออกจากบริษัทมา แล้วไม่มีชุดติดตั้งพวงมาลัย Power ซื้อครบเซตนี้ไปเลยนะฮะ ชุดละ เจ็ดพัน บาท หรือบางท่านเสียกระปุกก็ซื้อกระปุกไปนะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อแต่ตัวปั่นขาครบนี่นะ พันแปดร้อย บาทอ่ามาดูว่าจะมีอะไรบ้าง มีกระปุก มีสาย เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วมันจะเป็นรุ่นแป๊บนะฮะ แป๊บบางคนเขาบอกมันใส่ยาก ผมก็เลยทำมาเป็นรุ่นสาย ซึ่งสายมันจะเดินเดินทางง่ายกว่าเวลาเข้าในรถนะครับ ก็มีสาย สอง เส้น สายแรงดัน สายไหลกลับ จากปั่นไปกระป๋อง จากกระปุกเข้าปั่นนะครับ แล้วก็สายเข้ากระป๋องนะครับ มีครบเลย มีมูเล่ TFR สามร่องให้นะครับ เดิมออกมาจากห้างมันจะเป็น สองร่องนะครับ มีกระป๋องน้ำมัน power มีขา มีสายรัดออบิท มีสายรัดพลาสติกครบนะครับ มีสายพานให้ สอง เส้นนะครับ แล้วก็มีน้ำมันให้ขวดหนึ่งครบเซตอย่างนี้เลยคือ เจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์